สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุพามาดูที่ดินพัฒนาแล้วขนาด 200 ตารางวา บนเขาพระนครนายกค่ะ แปลงนี้เป็นโครงการขนาดเล็กนะคะ มี 14 แปลงแบ่งล็อกค่ะ 14 บล็อกเลย ตอนนี้ค่ะ เปิดจองมาแค่อาทิตย์เดียว จองรัวๆไปถึง 7 แปลงแล้วนะคะ ว่างแค่ 7 แปลงสุดท้ายเลยนะคะ ความพิเศษแปลงนี้นะคะ เราพัฒนาถมดินบดอัดให้แน่นสูงขึ้นมาจากที่นาสูงถึง 1 เมตรนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วคอกม้าคาวบอยให้ค่ะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินเนาะ 35.5 เมตร ความลึก 23 กว่านะคะ 23.5 เมตรค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ มีความพิเศษกว่านั้นคือ วางจองเพียง 5,000 บาทค่ะ ล็อกแปลงทันทีค่ะ ยื่นกู้กับสินเชื่อธนาคารกรุงเทพนะคะ เช็คอนุมัติวงเงินเต็มถึง 100%นะคะ สมมุตินะคะ ท่านอายุ 30 ปีนะคะ เรายื่นกู้ถึง 30 ปีที่สำคัญนะคะ สามารถโปะตัดต้นตัดดอกกับธนาคารได้เลยนะคะ ที่ดินนครนายกเป็นที่ต้องการแล้วราคาสูงขึ้นทุกวันนะคะ รับรองลงทุนกับที่ดินแปลงนี้กำไรแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูที่ดินข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ของโครงการ The Mountain 5 นะคะ เป็นโครงการที่ดินจัดสรรแบ่งขายขนาด 200 ตารางวา บนเขาพระค่ะ ตรงนี้จะยืนอยู่บนถนนสาธารณะค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นหินคลุกอยู่ รออบต.พัฒนาเข้ามาให้ค่ะ อันนี้พามาดูบรรยากาศเต็มๆนะคะ หน้ากว้างของที่ดิน 35.5 เมตรนะคะ แล้วก็ความลึก 23 เมตรค่ะ การพัฒนาของเราก็คือมีไฟฟ้าหน้าแปลงค่ะประปาหน้าแปลงทุกแปลงเลยนะ แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ให้มาดูบรรยากาศข้างหน้าค่ะ ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีวัดป่าจิตพลังสีวัดเขาพระวัดเกาะกระชายนะคะ แล้วก็ร้านคาเฟ่สวนอาสา แล้วก็ใกล้โรงเรียนนายร้อยจอยปลเพียง 5 นาทีเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเพิ่งเปิดจองแค่อาทิตย์เดียวใกล้เต็มไปแล้วนะ มีทั้งหมด 14 แปลงตัวนี้จองไปแล้วทั้งหมด 7 แปลงนะคะ ตามผังที่อุขึ้นให้นะคะ เท่าที่ดูก็คือแปลงฝั่งนี้ค่ะ โซนหน้านะคะ แปลงมุมข้างหน้าเนี่ยค่ะ A1 แล้วก็ B1 จองไปแล้วค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแปลง B7 กับ A7 ก็คือจองไปแล้วเหมือนกัน ดูบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมตอนนี้คืออุมาตอนเที่ยงนะคะสำหรับท่านที่หาที่ดินพักตากอากาศ หรือใช้ชีวิตหลังเกษียณวิวเขานครนายกค่ะ เดินทางจากกรุงเทพเพียง 1 ชั่วโมงกว่าๆถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอนนี้โครงการนะคะ ถนนกว้างกลางแปลงเนี่ยค่ะ กว้างเกือบ 10 เมตรเลยนะ เนี่ยค่ะเราถมเป็นดินภูเขาบดอัดแน่นๆนะคะแล้วก็รั้วคอกม้าคาวบอยเนี่ยเป็นแบบปูนซีเมนต์เลยนะไม่ใช่เป็นไม้ฝาเชื้อรานะคะเพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยคือมั่นคงถาวรแล้วก็สวยงามแบบนี้อนาคตเราจะมาเปลี่ยนสีสันก็ได้ค่ะ ของเราจะมีการประดับเป็นต้นทองอุไรข้างหน้านะคะซึ่งถ้าออกดอกนี้จะก็เหลืองอลามเลยนะ เดิมชื่อโครงการเราตัวนี้จะเป็นโครงการทองอุไรนะคะ เนี่ยค่ะการพัฒนาของเราก็คือดึงไฟมาให้อันนี้จะเป็นโครงการ แบ่งขายไปแล้วนะคะเป็นของ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยเพราะฉะนั้นมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะถัดไปตรงนู้นก็เป็นบ้านของกำนันค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านบ้านสวนนะคะ เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็จะมาปลูกต้นไม้ค่ะ โครงการตรงนี้นะคะจะเห็นภูเขาอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยเขาพระนะคะแล้วที่ติดกับแปลงนี้ก็คือเป็นสวนผลไม้ค่ะเป็นสวนกล้วยแล้วก็สวนเงาะของเพื่อนบ้านค่ะ บรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ แปลง A7 ติดกับของเพื่อนบ้านปิดการขายไปแล้วนะคะ ถ้าเรามาตามพิกัดขึ้นมาก็จะ มาทาง วัดป่าจิตพลังศรี เข้ามานะคะก็จะเจอบ้านสวนหลังนี้ เป็นทางคอนกรีตนะคะแล้วก็พอเลี้ยวขวามาก็จะเป็นทางหินคลุกซึ่งยกสาธารณะแล้วข้างหน้าโครงการก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ตามภาพมุมสูงที่อูขึ้นให้ ค่ะเข้ามาจะแบ่งเป็น2โซนค่ะโซน A กับ B ค่ะ จัดสรรแต่งแปลงพัฒนาแล้วค่ะก็จะล้อมรั้วคอกม้าคาวบอยให้แบบนี้ขนาด200ตารางวาทั้งหมดมี14แปลงค่ะตอนนี้อูอยู่แปลงที่ ตรงนี้ก็คือเป็น A5 A6 นะคะซึ่งว่างอยู่2แปลงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่ดินน่าสนใจมากๆเลยนะคะเหลือเพียง7แปลงเท่านั้นนะคะนัดแม่อูดูที่ดินแปลงนี้ค่ะแจ้งล่วงหน้า 0826162428 นะคะ วางจองเพียง 5,000 บาทล็อกแปลงให้ทันทีค่ะยื่นกู้ฟรีค่าใช้จ่ายกับธนาคารกรุงเทพเลยนะคะลองมายื่นดูก่อนค่ะ